สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ True Kick Life Learn at Home ครับ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆเด็กๆเริ่มติดใจกันหรือยังฮะสำหรับ robot หรือเจ้าหุ่นยนต์ นะเยี่ยมมากเลยนะครับ หลังจากเด็กๆได้พบกับเขาแล้ว 2 ครั้งนะฮะครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งถือว่าเป็นครั้งที่ 3 แล้ว หลังจากครั้งที่แล้วเด็กๆรู้จักกับ สัญลักษณ์ Event Map ใช่ไหมครับ ที่จะทำให้เจ้าหุ่นยนต์ของเราแสดงออกไปในท่าทางที่แปลกไปใช่ไหมครับ ครั้งนี้ครับนะเราจะมาทำให้เจ้าหุ่นยนต์นะครับทำกิจกรรมนะครับ หรือแสดงออกแบบซ้ำไปซ้ำมาครับ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า loop ครับ เด็กๆเคยได้ยินไหมครับ loop นะ เด็กๆลองพูดพร้อมกัน loop loop คือการทำซ้ำนะครับทำวนไปวนมาวันนี้แหละ เราจะวางคำสั่งให้เจ้าหุ่นยนต์ของเราครับทำซ้ำไปซ้ำมานะครับ ถ้าใคร นะครับนะอยากจะรู้แล้วว่าเจ้าหุ่นยนต์ทำซ้ำไปซ้ำมา หรือจะวางคำสั่งยังไงสงสัยแล้ว วันนี้ไปพบกันฮะกับช่วง Robot Time ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่ Robot Time วันนี้อยู่กับคุณครูยอดครับ
และก็คุณครูต่ายค่ะ
เย้
อ้าว
วันนี้สนุกแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ
บอกเลย
แล้วก็จะเป็นอะไรที่วันนี้นะเราจะคุยกับคุณหุ่นยนต์เนี่ยสั้นๆง่ายๆได้ใจความ
จริงหรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าเราจะมีบัตรคำสั่งพิเศษมาแนะนำให้เด็กๆรู้จัก
คือบัตรอะไรบอกก่อนได้ไหม
สัญลักษณ์ของเขานะมันจะเป็นวนๆแบบเนี้ย
วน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 ลูปป่ะครับ
ใช่ ไม่รู้เหมือนกัน
เขาเป็นศัพท์ยอดฮิต
ใช
ปัจจุบันนี้วนลูปวนลูปวนลูป
่ เอาเหรอเด็กๆรู้ไหมว่าวนลูปคืออะไรทราบไหมคะ
เคยได้ยินไหมครับเคยได้ยินไหมเด็กๆวนลูปก็คือการ
อ่า
วนซ้ำไปซ้ำมาทำซ้ำๆนั่นแหละ
แต่หมายถึงว่าจะให้ คุณหุ่นยนต์ของเราเดินไปเดินมาวนรอบๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆหรือเปล่า
ใช่ครับก็แล้วแต่เราจะใส่บัตรคำสั่งใดๆลงไป
ชักเริ่มสนุกแล้วสิคะคุณครูยอดครูต่ายอยากรู้ละ
สนุกแน่นอนวันนี้ไม่ต้องห่วงครับ
ว่าคำว่า ลูปเนี่ยคืออะไรเด็กๆอยากทราบเหมือนคุณครูต่ายไหมคะ
ครับผม
ถ้าอยากทราบแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าคำสั่งลูปเนี่ยเป็นอย่างไร อ้าวนี่เลยสนามที่1ของเรานะคะคุณครูยอดลองดูซิถ้าเป็นคุณครูยอดเนี่ยคุณครูยอดจะวางบัตรคำสั่งอย่างไรเพื่อคุยกับคุณหุ่นยนต์ให้ไปถึงจุดมุ่งหมายและถึงจุดสิ้นสุดของเรา
ก็คงต้องใช้ปุ่มอะไรนะเด็กๆปุ่มลูกศร น่าจะเป็นลูกศรใช่ไหมเพื่อเดินหน้าไปก่อน
โอเคคุณครูยอดอยากบอกทิศทางเขาก็ใช้ได้ก็โอเคค่ะไม่มีปัญหา
ครับ วางไป2ชิ้นใช่ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะเด็กๆลองช่วยดูที่สนามสิคะว่าถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยเด็กๆจะเลือกใช้กี่ชิ้น เนาะ1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้น4ชิ้นลองดูนะได้หมดเลย โอเคเมื่อวางได้เสร็จแล้วทีเนี้ยค่ะคุณครูยอด
ครับผม
เด็กๆค่ะสนามของเราไปทางไหนนะซ้ายหรือขวาหรือตรงไปข้างหน้าหรือเดินกลับหลัง
ต้องมีเลี้ยวด้วยนี่นา
เด็กๆเห็นเหมือนครูยอดไหมคะว่าต้องเลี้ยว อ้าวใครจะไปทางไหนใครไม่ได้เขียนไว้นะใช้นิ้วมือก็ได้บอกทางคุณครูต่ายหน่อยว่าเราควรจะไปทางไหน
เด็กๆลองลากเลยนะครับ
โอเค
แล้วก็ต้องเดิน ใช้ลูกศรเดินตรงอีก2ก้าวใช่ไหมฮะ
ครูยอดเลือก2เหรอ
ใช่ครับใช่ไหม
เด็กๆได้ไหมช่วยครูยอดดูหน่อยค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
เดินลงไปทางไหนคะลูก โอ้ยเดินลงไปโอเคโอเคเด็กๆวาดเสร็จแล้วใช่ไหม
อืม ใช่แล้วคุณครูยอดคิดได้เนี่ย
โอเค
เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ถึงจุดหมายแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เด็กๆถึงหรือยังคะ โอเคถ้าถึงแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบัตรคำสั่งของคุณครูยอดและบัตรคำสั่งของเด็กๆเนี่ยตรงกันหรือเปล่าเพราะว่าเราจะได้พาคุณหุ่นยนต์ของเราไปเดินเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
และนี่คือชุดคำสั่งของคุณครูยอดเองครับผม
เหมือนกับของเด็กๆไหมคะ
ครูต่ายครับคำสั่งของคุณครูยอดชุดนี้ยาวมากเด็กๆได้เหมือนครูยอดไหม รู้สึกว่ายาวเหมือนกันใช่ไหมครับ คุณครูยอดจะทำให้ชุดคำสั่งนี้สั้นลงได้โดย่ใช้ลูปใช่ไหมฮะ
ใช ใช่ เด็กๆคะลองดูตามนะวิธีการใช้ลูปนะจะให้คำสั่งให้สั้นลงอย่างไรนะคะอย่างคำสั่งที่ชุดนี้มาคุณครูยอดให้คุณหุ่นยนต์ทำอะไรบ้างคะ
ครับผม คุณครูยอดก็ ตรงไปข้างหน้าใช่ไหมครับ
อือหือ
2 ก้าว
อืม
แล้วก็หมุนขวา1 ครั้งแล้วก็
อืม อือหือ
ข้างหน้า2ก้าวแล้วก็หมุน
อ่า
เอ๊ะสังเกต ก็ซ้ำไปซ้ำมา 2รอบนี่ครับ
ใช่ เนี่ยตอนนี้เรามีคำสั่ง2ชุดที่ซ้ำกันอ่ะครูยอดทำยังไงคะช่วยครูต่ายดูหน่อยถ้าจะใช้ลูปค่ะ
ครับผม เริ่มต้นอันนี้เลยครับ
อ่าโอเค
นี่ ชิลๆสตาร์ทก่อนเลยครับ ต่อไปจะใช้
อืม
ลูปเลยครับ
อ๋อ
เราจะเปิดด้วยลูปก่อนเลย
โอเค
สีชมพูได้ไหม ได้ไหมครับ
ได้สิคะยินดี
ได้ ลูปนี้นะ
อ่าฮะ
สตาร์ทลูปแล้วก็ดูนะครับว่ามีคำสั่งไหนที่ทำซ้ำกันบ้าง
อ๋อ
ลองดู ลองดู
โอเค
มีก้าวกี่ก้าวครับ
29ค่ะ
ก็วาง 2
อ่า โอเค
ตามด้วยคำสั่งนั้น
ใช่เพราะนี่ไง1ชุดให้เดินหน้า 2แล้วก็เลี้ยว2ใช่ไหมเป็น2 ครั้งอ่ะทำยังไงคะ
ครับผม ใช่ครับ แล้วไงต่อครับผม
ก็เราต้องการซ้ำ2ครั้งใช่ไหมเขาต้องการเดินหน้า2ครั้งครูยอดอันไหนล่ะเป็นการเดินหน้าเด็กๆบอกครูยอดหน่อยใช่ไหมคะ
ครับ
ถูกต้องค่ะครูยอดเยี่ยมมาก
หยิบ มาครับแล้วก็
อันไหนอีกอันนึงคะ ขึ้นหรือลง ลงใช่ไหมโอเคลงค่ะ
เลี้ยวใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเลี้ยวลง
จริงไหมเนี่ยคุณครูต่ายหลอกผมไหมเนี่ย
หรอ
หลอกเหรอครับเพราะว่าเขาต้องเดินหน้ากี่ก้าว2ก้าวเนี่ย เดี๋ยวจะหาว่าคุณยอดไม่เตือนเป็นไงล่ะโอ้โถแล้วก็
แล้วก็ยังไง
ได้เวลาแล้วคราวนี้เลี้ยวจริงๆแล้วฮะ
เลี้ยวแล้วเหรอ
ครับผม
โอเคโอเค
คุณยอดไม่เคยหลอกหรอกจริง ปึ๊บนี่
โอเค
เลี้ยวแล้วก็จบไหมครับ
ไม่จบค่ะ
เขาต้องเปิดด้วยลูปแล้วก็ต้องปิด
ปิด
ด้วยลูปสีเดียวกันนะเด็กๆสีเดียวกันนะครับสีชมพูวางไปและสุดท้ายครับคุณครูยอดชอบที่สุดเลยเนี่ยง่ายสุดเลย
อืม
นี่คืออะไรครับสีแดงคือ
สีแดง
นี่
ปิด
สิ้นสุดครับนี
แค่นี้เองนะคะก็เป็นการเห็นไหมสังเกตดูนะการใช้ลูปหน้าและหลัง
่ ใช่แล้วนี
สีเดียวกัน
่
แล้วทำซ้ำกี่ครั้ง
กี่ครั้งครับ
2
2คร
นะโอัเค
ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยครูต่ายเชื่อว่าเด็กๆเนี่ยน่าจะเข้าใจในเรื่องลูปดีแล้วเดี๋ยวในภารกิจที่2เรามี2สนามใช่ไหมเด็กๆลองเลยนะในกระดาษของเด็กลองใช้เครื่องหมายลูปดูแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าตารางคำสั่งของเด็กๆเนี่ยกับครูต่ายเหมือนกันหรือเปล่า โอเคค่ะ นี่เลยหลังจากเมื่อกี้คุณครูยอด
ครับผม
เมื่อกี้เนี่ยคุณครูยอดเข้าใจวิธีการใช้ลูปแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
การใช้ลูปสั้นๆง่ายๆใช้ยังไงนะคุณครูยอด
ก็ใช้แทนคำสั่งที่เราต้องการ
ใช้ซ้ำ
ให้หุ่นยนต์เดิน
เช่นถ้าสมมติอยากให้เขาเดินหน้า2ก้าว
ก็ใช้ลูปแทนได้ฮะ
โอเคเด็กๆค่ะเรามีภารกิจ mission ใหม่แล้วนะโอ้โหคุณครูยอด
ครับผม
สนามนี้ไม่ธรรมดานะเนี่ย บ้านน่าอยู่จังเลย
บ้านครูยอดเองครับ
โอเคบ้านครูยอดใช่ไหมโอ้โหตื่นเช้ามาเราต้องทำยังไงคะลุกจากที่นอน
ลุกจากที่นอนครับเก็บผ้าห่มที่นอนให้เรียบร้อย
แต่จากจุดสตาร์ทเนี่ยไปถึงห้องนอนทำยังไง เด็กๆช่วยคิดด้วยนะ
ลูกศรครับ
โอเคเพราะลูกศรใช้นำทิศทางใช่ไหมนำทางโอเคงั้นเราเลือกลูกศรแต่เด็กๆลูกศรไปทางไหนขึ้นลงซ้ายขวาอย่างแรกเลยเราเดินไปที่ห้องนอนก่อนนะ
ใช่แล้ว ใช่ครับ หนึ่งชิ้นครับผม
โอเค1ชิ้นนะ
เพื่อไปห้องนอน
โอเคเมื่อไปห้องนอนเสร็จแล้วเราจะต้องไปทำภารกิจแต่ออกไปโดยชุดนอนดีไหมล่ะเนี่ย
ไม่ได้ครับ
ต้องทำอะไรก่อน
อาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อย
โอเคเด็กๆเห็นภาพห้องน้ำไหมคะ ห้องน้ำของเราอยู่ทางไหนซ้ายขวาหน้าหลัง ไม่รู้นะ
เด็กๆลองลากเองเนี่ยคุณครูยอดชี้ให้แล้ว
โอ้ยเด็กเราโปรแล้วแหละเพราะว่าเขาผ่านมาหลายสนามแล้ว
อ่า โอเค
จากนั้นค่ะโอ้โหอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะไปทำภารกิจต่างๆแล้วแต่ท้องร้องหิวข้าวอยากเดินไปทานข้าวป้าไว้ห้องไหนดีคะ
ห้องอาหารครับผม
โอเคแล้วห้องอาหารของบ้านครูยอดเนี่ยอยู่ฝั่งไหนล่ะเนี่ยเด็กๆ รู้แล้วใช่ไหมล่ะอ้าวให้เวลา3วิ
เป็นยังไงบ้างคะครูยอด
เรียบร้อยสิครับตอนนี้หุ่นยนต์ของเราครับมาอยู่ที่ห้องอาหารเรียบร้อยแล้วฮะ
เก่งมากเลยค่ะแต่ว่าครูต่ายอยากให้เขากลับไปที่จุดเริ่มต้นนะสิครูยอด
แน่นอนทำได้ครับเด็กๆครับภารกิจของเราตอนนี้ยังไม่สิ้นสุดครับเราต้องพาเจ้าหุ่นยนต์ครับกลับไปที่จุดสตาร์ทครับและหันหน้าไปทางห้องนอนครับเป็นอันจบภารกิจของเราในวันนี้คุณครูต่ายคิดว่าทำได้ไหม
สบายมากค่ะครูต่ายเนี่ยวาดเสร็จและคำสั่งที่จะบอกคุณหุ่นยนต์
เยี่ยมครับและเด็กๆคิดว่าทำได้ไหมฮะ นั้นแน่เด็กๆก็ไม่ยอมแพ้เช่นกันถ้าครูต่ายคิดว่าทำได้ถ้าเด็กๆคิดว่าทำได้เราไปลุยกันเลยครับ โอ้โห ผู้ตายตาลายครับผม
อ้าวทำไมล่ะคะ
โอ้โหเด็กๆดูครับ ชุดคำสั่งแบบ ยาวมาก
ก็คุณครูต่ายถึงบอกคุณครูยอดไงคะว่าถ้ายิ่งคำสั่งยาวๆเนี่ยบางทีเราอาจจะหลงจะลืมได้
ครับผม
เรามีประโยชน์ของบัตรคำสั่งอีกชุดหนึ่ง
คือ
อะไรนะ
ลูปครับผม
ลูปนั่นเอง ซ้ำใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าจะสังเกตดูได้เนี่ยครูยอดวางอย่างไรคะเนี่ยบัตรคำสั่งครูยอด
ก็เป็นชุดคำสั่งที่ซ้ำไปซ้ำมานั่นแหละนะครับก็มีตรงแล้วก็หมุนซ้ายใช่ไหมครับตรงหมุนซ้ายตรงหมุนซ้ายตรงหมุนซ้ายกี่ครั้งครับ
คุณครูต่ายมีวิธีเทคนิคทริคเล็กๆมาให้เด็กๆลองดูเด็กๆลองสังเกตดูนะคะ
ครับผม
อย่างครูยอดอย่างเงี้ยเด็กๆลองดูนะดูตามไปพร้อมๆกันเลยนะอันนี้คือเครื่องหมายอะไรคะ ตรงถูกไหมอันนี้คืออะไรนะคะเลี้ยวขึ้นวิธีการดูนะอย่างตรงนี้เนี่ยเราสังเกตดูมันจะมีซ้ำๆกันเยอะมากเด็กๆลองมานับพร้อมกันอันนี้ตรงเลี้ยวขึ้นอ่ะครูยอดนับลองดูซิได้เท่าไหร่
ครับผม
ตรงเลี้ยวขึ้นครูยอดนับเป็น
หนึ่ง
1อ่ะอันที่2ทำยังไงคะครูยอด
สอง
ตรงเลี้ยวขึ้นก็เป็น2
และก็ตรงเลี้ยวขึ้นสาม และตรงเลี้ยวขึ้น ถ้าเรียงแบบเนี้ย ใช้รางกี่อันครับเนี่ย
ถ้าใช้จริงๆก็คือยาวมากค่ะ เพราะฉะนั้นนะเราก็มีวิธีการง่ายๆคือการวางโดยคำสั่งใช้ลูปเด็กๆคุ้นแล้วเนาะเพราะว่าสนามที่แล้วเด็กๆก็วางไปแล้วทำยังไงคะครูยอดลองดูซิเมื่อกี้นับจำได้นะเท่าไหร่นะเด็กๆเก่งมาก
ครับผม ครับ สี่ เริ่มต้นง่ายๆครับสตาร์ทก่อนเลยครับ
ค่ะ
นี่ แผ่นป้ายหากินครูยอดเลยต่อไปเป็นขอเปลี่ยนเป็นลูปสีเขียวบ้างนี่
ได้เลยตามสบาย
แต่ว่ามีเงื่อนไขคือใช้สีไหนก็ต้องสีนั้นครับจับคู่กันด้วยนะครับแล้วเมื่อกี้เขาทำซ้ำกี่ครั้งนะฮะ
ใส่นั้นสีนั้นเหมือนเดิม ค่ะ
เติม4ลงไป ปึ๊บ4แล้วก็ คำสั่งเหล่านั้นคือ ตรงและ
เลี้ยว ขึ้น
นี่ครับและก็ปิดด้วย ลูปครับและสุดท้ายนี่เลย
ปิดเพื่อจบคำสั่ง
เป็นอันรู้กันครับผม
เป็น ถ้าวางอย่างนี้เด็กๆลองว่า ง่ายไหมคะง่ายแล้วก็สั้นกว่าด้วยเนาะ
ง่าย สั้นมากชอบเลยครับอย่างนี้
อย่าลืมนำไปใช้นะคะถ้าเด็กๆอยากรู้ว่าลูปใช้อย่างไรและมันสามารถวางได้สั้นจริงหรือเปล่าบางทีเด็กๆอยากคุยกับคุณหุ่นยนต์ยาวๆใช่ไหมถ้าเราใช้เนี่ยก็จะเห็นเลยว่าคำสั่งจะเหลือสั้นนิดเดียวเด็กๆลองไปทดลองดูได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณครูยอด
สนุกครับผม
บอกแล้วว่าคำสั่ง loop เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยคุยกับคุณหุ่นยนต์ได้ง่ายยิ่งขึ้น
ใช่และคำสั่งของเราสั้นลงด้วยครับ
ใช่ค่ะ
คุณครูยอดชอบตรงนี้เนี่ยแหละ
เพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆค่ะ ถ้าใครอยากลองคุยกับคุณหุ่นยนต์ แล้วก็ลองใช้คำสั่งสั้นๆ ง่ายๆ เด็กๆ อย่าลืมใช้ loop อันนี้นะ มาเป็นเครื่องมือในการอีกทางหนึ่งในการคุยกับคุณหุ่นยนต์ได้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับผม
แล้วก็ที่สำคัญนะคุณครูต่ายเห็นลักษณะของ loop ของเราเนี่ยเขาจะมี2สี
ใช่
วิธีการใช้เด็กๆ สามารถบอกคุณครูต่ายได้ไหมคะว่าเราหยิบใช้ยังไง ใช้อะไรนะ ถูกต้องใช้เป็นสีนะคะ เลือกจับสีคู่ให้ถูกแค่นี้ง่ายมากเลย
ใช่
เราก็จะสามารถคุยกับคุณหุ่นยนต์ได้แล้วนะคะ วันนี้เสียดายจังเลยคุณครูยอดหมดเวลาแล้วสิ
ครับ
เราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ แล้วดูว่าครูต่ายกับครูยอดเนี่ยจะเอาอะไรสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นอีกวันนี้ไปก่อนนะคะ
แน่นอนครับสำหรับภารกิจของเราในวันนี้ครับในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 77 เลยครับถือว่าพลาดไม่ได้เป็นอันขาดครับเด็กๆครับเปิดมาหน้านี้เด็กๆครับช่วยดูไปทีละข้อนะเพราะพี่คลิกบอกว่าเด็กๆต้องตั้งใจดูนะและเปรียบเทียบครับระหว่างคำสั่งแรกครับทางฝั่งซ้ายมือและคำสั่งที่2ที่อยู่ขวามือครับว่าคำสั่งไหนนะครับมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่ากันนะครับหลังจากนั้นเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าตามคุณครูยอดเลยนะลองดูข้อที่1ครับ นะครับคำสั่งที่อยู่ด้านซ้ายนะครับ start นะครับแล้วก็เดินหน้า2ก้าวแล้วก็เครื่องหมายหยุด เท่ากับเดินหน้ากี่ก้าวครับ2ก้าวแน่นอนครับต่อไปมีเครื่องหมาย start นะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายลูปแล้วเดินหน้าอีกกี่ก้าวครับเลขเท่าไหร่ครับ เลข5นะครับเด็กๆลองดูครับ2คำสั่งนี้คำสั่งไหนมากกว่าหรือน้อยกว่ากันครับ ใครคิดว่าคำสั่งแรกครับ ไหนใครคิดว่าคำสั่งแรกมากกว่ามีไหมครับ เอ้ยไม่ใช่เนาะใครคิดว่าคำสั่งที่2มากกว่ากันยกมือขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับเด็กๆก็ต้องตอบว่านะครับคำสั่งแรกนะครับน้อยกว่าคำสั่งที่2เด็กๆก็เติมเครื่องหมายน้อยกว่าเลยครับหันทางฝั่งแหลมๆไปทางที่น้อยกว่านะครับนะเติมไปเลยนะครับส่วนข้อที่2เด็กๆช่วยดูหน่อยเด็กๆทำเองได้ไหมครับเด็กๆลองทำเองได้ไหม อ๋อต้องให้คุณครูยอดช่วยดูอีกหนึ่งข้อใช่ไหมครับได้นะครับนะโอ้โห นะครับลองดูข้อที่2ครับโจทย์ ทางฝั่งซ้ายครับเขาบอกว่าให้เดินหน้ากี่ก้าวครับ2ก้าวเท่านั้นและอีกฝั่งหนึ่งเขาให้เดินหน้านะครับและทำซ้ำกี่ก้าวครับเนี่ย เด็กๆลองดูที่ตัวเลขก็ได้ครับตัวเลขเขาตัวเติมตัวเลขอะไรครับ เลข4เยี่ยมมากครับเพราะฉะนั้นนะครับคำสั่งแรกและคำสั่งที่2คำสั่งไหน มากกว่ากันครับ เยี่ยมมากครับนะคำสั่งที่2มากกว่าเพราะฉะนั้นข้อที่2นี้นะครับนะเด็กๆต้องเติมเครื่องหมาย น้อยกว่านะครับนะนั่นคือนะครับคำสั่งแรกนะครับน้อยกว่าคำสั่งที่2ส่วนข้อที่3เด็กๆต้องทำเองแล้วล่ะนะครับและครั้งหน้ามาบอกคุณครูยอดด้วยนะครับนะว่าข้อที่3นะครับคำสั่งไหนมากหรือน้อยกว่ากันครับ ไว้พบกันใหม่กับ True Kick Life Learn at Home สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
หมดเวลาเราคงต้องร่ำลากัน โบกมือลาให้คนที่เราผูกพัน จากกันไป วันนี้ขอให้มีความสุข ไม่ทุกข์ไม่ร้อนให้นอนหลับฝัน จะอยู่ไกลแค่ไหน สัญญาว่าจะพบกัน ทุกคนพร้อมกันกล่าวอำลา ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี